เฟิร์นมารีวิว พามาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ สูดกลิ่นอายธรรมชาติ ที่บ้านสวนทุเรียนกันค่ะ วันนี้เฟิร์นจองเป็นบ้านก้านยาว บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะลมพัดเย็นสบาย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันหนึ่งห้องพักได้2คนนะคะ มาที่นี่มีกิจกรรมให้ทำอีกด้วยนะคะสำหรับใครอยากล่องแก่ง สามารถติดต่อที่พักได้เลยนะคะ ล่องแก่งหนานท่าส้าน ชมบรรยากาศธรรมชาติสองข้างทาง ที่นี่เขาขึ้นชื่อมากๆค่ะ สนุกมากๆเลยนะคะทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ท้องเริ่มหิว สามารถสั่งหมูกระทะ ไก่กระทะ ส้มตำอาหารตามสั่ง จะมีบริการจัดส่งถึงที่พักเลยค่ะ สะดวกสบาย นั่งกินหมูกระทะ เพลิดเพลินไปกับเสียงสายน้ำไหล ในช่วงเช้า ทางที่พักยังมีอาหารเช้าให้เราทำเองเช้ามาก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ
ตื่นเช้า
รับบทเป็นแม่ครัวทำอาหารเช้า สูตรกลิ่นอายของธรรมชาติหิวใจเราได้มากๆเลยค่ะ มีแรงไปทำงานต่อ อาหารเช้าวันนี้ของเราก็จะมีไส้กรอกไข่ดาว ขนมปัง โอวัลตินร้อนๆ หรือจะเป็นกาแฟ ที่นี่เขามีบริการให้ค่ะ หาที่พักแบบฮิวใจ แนะนำบ้านสวนทุเรียน by หนานท่าส้านค่ะ